ศูนย์รวมรถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดี ต้องที่วิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทอง สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมท็อปวิสารออโต้คาร์นะครับ วันนี้ผมพาเจ้านี่มานำเสนอนะครับ เป็น Revo สองจุดสี่ ตัว Smart Cab J Plus นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่แล้วหน้าโลโก้ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโคมฮาโลเจนนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ซึ่งในปีนั้นอ่ะโตโยต้าให้ของมาเยอะมากในโฉมนี้นะครับ ยางเนี่ยเป็นยางเดิมจากโรงงานเลยขอบ สิบหก นะครับ ปียาง สองพันยี่สิบสาม ปีนี้เลย ลูกค้าซื้อคันนี้ไปไม่ต้องไปเปลี่ยนยางแล้ว เพราะว่ามันพร้อมใช้งานเลยครับ ออกไปคือสามารถทำมาหากินได้เลย กระจกมองหลังเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวในตัว มือจับนะครับโครเมียมแล้วนะ กระบะเนี่ยเดิมๆสภาพใหม่มากนะครับ ก็จะมีรอยขีดข่วนตามการใช้งานธรรมดา ไฟเบรกมี สาม ดวงนะครับ มือจับด้านหลังโครเมียม เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับว่ามีออปชั่นอะไรบ้าง ในส่วนของภายในนะครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับธรรมดา ดูริ้วรอยการใช้งานนะครับ ยังเดิมๆยังใหม่ๆอยู่เลย แล้วก็กระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับ อีกฝั่งนึงเป็นธรรมดา แต่คันนี้ข้อดีนะครับเป็นกระจกแบบปรับและพับไฟฟ้าด้วยนะครับ ซึ่งตัวเตี้ยไม่ค่อยมี มีแค่ยี่ห้อนี้เลยโตโยต้านะครับผมว่าให้มาเยอะมากครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเกียร์และคอนโซลกลางนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ ถ้าลูกค้าต้องการไปใช้งานในเมืองนะครับ คันนี้คือตอบโจทย์มากนะครับสำหรับคนที่แบบว่ารถติด โอ๊ยเมื่อยขาต้องเหยียบต้องเหยียบคลัตช์ตลอดเวลาเลย ทุกวันเนี่ยกระบะเนี่ยเขาเน้นออโต้กันเยอะแล้วครับคือว่ามันใช้งานง่ายสะดวกในเมืองมากครับ ตัวแอร์นะครับก็เป็นแอร์แบบปรับมือหมุน แต่แอร์โตโยต้าไม่ต้องห่วงครับเย็นอยู่แล้ว คอนโซลกลางนะครับหน้าจอเป็นวิทยุสองดินนะครับลูกค้าสามารถนำไปติดตั้งอะไรอย่างอื่นข้างนอกได้ครับ แล้วก็ปลั๊กไฟนะครับก็จะมี สอง ตัวเลย แถมยังมีปุ่มนี้ด้วยครับปุ่ม Eco และ Power Mode คือถ้าต้องลูกค้าต้องการแบบว่าบรรทุกหนัก แล้วก็อยากไปเร็วๆแรงๆนะครับ Power Mode จบๆเลย ในส่วนของ Toyota คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ประหยัดน้ำมันมาก ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ คานหน้าเนี่ยไม่มีรอยชนเม็ดอาร์ครูต่างๆ รูยิงที่มาจากโรงงานนะครับ คือถ้าเป็นรถที่โดนชนมาเนี่ยเม็ดอาร์คมันจะหายไป เพราะว่าช่างข้างนอกอู่เนี่ยมันจะไม่สามารถทำได้เหมือนในโรงงานนะครับ เพราะว่ารูพวกนี้มันจะถูกเจาะจากเครื่องของหุ่นยนต์นะครับ มันจะยิงแบบเป็นเม็ดๆมาเลย แล้วทุกคันจะเหมือนกัน แผ่นเพจโตโยต้ายังอยู่ครบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนครับสนใจรถรุ่นนี้หรือคันอื่นนะครับ สามารถเข้ามาดูที่เต็นท์ได้หรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะครับ หรือว่าโทรหาผมโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ ศูนย์ สาม ห้า ห้า นะครับ ผมเซลล์ท็อปนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ